อาจจะต้องปรับตัวเล็กน้อยตอนที่มีน้องคนที่สองเพราะว่าเขาจะ เราไม่อยากให้คนแรกรู้สึกว่าเขาได้อะไรที่น้อยลงนึกออกไหมเขาจะแบบ ได้เป็นลูกคนเดียวของคุณพ่อคุณแม่มาตลอดได้ของขวัญก็ได้คนเดียว ได้เวลาเต็มที่แต่พอมีน้องมาน้องมาแบ่งไปอะไรเงี้ยอันเนี้ยเราต้องปรับตัว ก็ <laughs> ให้กำลังใจโดยการก็เมื่อกี้ครับก็พยายาม ให้คนดูช่วยส่งเสียงให้น้องๆเขาเนาะเขาน่าจะตื่นเต้นกันแต่เอาจริงๆผมว่า ผมอาจจะตื่นเต้นกว่าน้องๆด้วยซ้ำเขาประกวดกันมาตั้งแต่2022แล้วนะฮะ ครับ
อ่ะไหนๆก็มาแล้วค่ะน้อง
ครับ
เร
คนนี้น้องเรลีน
เป็นยังไงบ้างคะ
กี่ขวบแล้วพี่ตู่กี่ขวบ
ขวบ8เดือนครับ <laughs> จับทุกไมค์เลยลูก
โอ้
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะบทบาทคุณพ่อลูกสาวสอง
เออเออ
สนุกมากครับเป็นพ่อลูกสาวสองผมว่าอาจจะเหนื่อยน้อยกว่าลูกชายนะเพราะว่าเขาจะแบบมีความแต่คนเนี้ยจะมี energy เยอะแต่ว่าทั้งสองคนค่อนข้างเรียบร้อยเลี้ยงง่ายครับ
อ๋อ
อืม
น้องสองคนน้องนิสาน้อง บุคลิกต่างกันใช่ไหม
ก็ต่างเหมือนกันคนนี้เขาจะไม่ค่อยเขินเท่าไหร่ครับเรลีนเขาจะไม่ค่อยเขินริสาอาจจะมีความ ขี้อายมากกว่าครับ
ค่ะพี่ตู่มีวิธีแบบเลี้ยงลูกสาวยังไงอะแบบโดยคุณพ่อคือคนนึงจะมองว่าคุณพ่อต้องห่วงอะไรอย่างงี้เนาะพี่ตู่มองยังไง
ผมว่า ห่วงนี่น่าจะเป็นเรื่องปกติแล้วแต่ว่าไอ้ตอนเล็กๆเงี้ยยังไม่เท่าไหร่แต่ผมแค่มองไปถึงอนาคต ซึ่งเวลามันผ่านไปเร็วนะอีกแป๊บเดียวเขาก็จะแบบเป็นวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นเรื่องห่วงอาจจะมีบ้างแต่เราคิดว่าเราต้องสร้าง mindset ใหม่ของตัวเราเองด้วยเราสร้างภูมิคุ้มกันให้เขาให้เต็มที่ แล้วหลังจากนั้นเราก็คอยเป็นเพื่อนให้คำแนะนำของเขาแต่เราไปห้ามไปอะไรเขาเยอะๆเขาคงไม่มีความสุข
ค่ะอย่างหน้าที่แบ่งกับภรรยายังไงคะว่าใครจะห้ามใครจะตามใครจะทำยังไง
อันเนี้ยไม่ได้แบ่งกันเลยครับไม่เคยคุยกันเลยก็แค
ปล่อยชิลเลย
่เราเห็นตรงกันแล้วก็ไปในทางเดียวกันก็โอเคแล้วก็ คือบางอย่างที่คุณพ่อห้ามเชื่อว่าคุณแม่ก็ต้องช่วย support ด้วยไม่ใช่ว่าคนหนึ่งห้ามคนหนึ่งปล่อยตลอดเวลาอย่างเงี้ยมันก็จะมีความแบบย้อนแย้งกันอาจจะฮะ
ค่ะคุณพ่อเลี้ยงต่างกันยังไงไหมสองคนหมายถึงแบบบทเรียนจากคนแรกแล้วคนนี้เราเอามาปรับหรืออะไรอย่างเงี้ย
มันมีเรื่องที่ต่างกันเล็กๆน้อยๆครับแต่ท้ายที่สุดแล้วเราค่อนข้างที่จะเห็นด้วยในหลายๆเรื่องเห็นตรงกันในหลายเรื่องใช่ครับ
คล้ายๆกัน อ่าโอเคหมายถึงลูกสองคนน่ะเรามีวิธีแบบเลี้ยง
ใช่ อืม อ๋อลูกสองคนมีวิธีเลี้ยงแตกต่างกันยังไง
เราเอาอะไรของคนแรกมาปรับกับคนที่สอง
อาจจะต้องปรับตัวเล็กน้อยตอนที่มีน้องคนที่สองเพราะว่าเขาจะ เราไม่อยากให้คนแรกรู้สึกว่าเขาได้อะไรที่น้อยลงนึกออกไหมเขาจะแบบ ได้เป็นลูกคนเดียวของคุณพ่อคุณแม่มาตลอดได้ของขวัญก็ได้คนเดียว ได้เวลาเต็มที่แต่พอมีน้องมาน้องมาแบ่งไปอะไรเงี้ยอันเนี้ยเราต้องปรับตัว
พี่ตู่ทำยังไงอ่ะทำยังไงเป็นปัญหาของหลายบ้านเหมือนกันนะ
คือพอตอนที่น้องยังเล็กอ่ะ เราก็พยายามให้ เวลามีงานวันเกิดของน้องหรือว่าตอนที่น้องคลอดออกมาเนี่ยก็คือให้ทุกคนพยายามซื้อของขวัญให้พี่มากกว่าน้องยังไม่รู้เรื่อง เพื่อให้พี่ไม่รู้สึกว่าถูก left out ควรให้ความสนใจน้องหมดอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ ผมว่า พอพี่ไม่รู้สึก ว่าถูกแย่งความสนใจโดยที่เราก็พยายามต้องแบ่งให้น้องด้วยเนี่ยแต่ถ้าพี่ไม่รู้สึกแบบนั้นเนี่ย เขาก็จะรักน้องอ่ะเขาจะไม่รู้สึกว่าอิจฉาหรืออะไรน้อง ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่เป็นซึ่งดีมากๆแล้วเราเห็นเขาแบบ เขากอดเขาหอมน้องเขาอะไรเงี้ยเราจะมีความสุขมากๆครับ
แล้วตอนนี้เขา get แล้วใช่ไหมว่านี่คือน้องแบบไม่ถึงไม่ได้แบบ
ใช่ใช่ใช่ไม่เคยเลยครับเขาไม่เคยรู้สึกอิจฉาน้องเลย
เขา get แล้ว ดีเลยค่ะพี่ตู่
อืม
ถามเรื่องละครพี่ตู่มาหน่อยโอเค
ได้ครับ
พี่ตู่คือแบบเป็นพระเอกในวัยแบบในวัยนี้
<laughs> บ้าบอ ครับ
รู้สึกไงมันยังเป็นพื้นที่ของเราอยู่อะไรอย่างเงี้ยพี่ตู่
จริงๆแล้วผมว่ามัน ผมมองนะว่าภาพยนตร์นะหรือละคร ไทยอยากให้เขา แข็งแรงเรื่องของพล็อตมากกว่า ผมมองว่า เราดูหนังฝรั่งอ่ะหรือหนังอะไรก็แล้วแต่ international แล้วอ่ะ เขาไม่จำเป็นต้องจำกัดว่าพระเอกจะต้องเป็นวัยรุ่นวัยอะไรเท่านั้นผมว่ามันมีเรื่องราวที่มันเหมาะสมกับ ทุกนักแสดง เราไม่ควรจะ เราควรจะ ไม่เชิงเรื่องอายุด้วยครับผมมองว่า เราอยากให้วงการการทำหนังทำภาพยนตร์ สามารถที่จะสร้างผลงานให้มันหลากหลายมากขึ้นโดยที่นำเรื่องราวของไม่ว่าจะเป็นใคร มาเผยแพร่ไม่ว่าจะเป็นคนแก่ไม่ว่าจะเป็นเด็กไม่ว่าจะเป็น คนเพศไหนก็ตามผมว่ามันควรจะมีอะไรอย่างนี้มากขึ้น
แต่พี่ตู่ยังมองว่ามันอาจจะโอเคละครวัยรุ่นเยอะหน่อยหรืออะไรมากกว่า
มัน
ควรจะเพิ่ม
ผมว่ามัน
ความหลากหลาย
สร้างความหลากหลายให้คนดูมากกว่าฮะฮะครับ
เดี๋ยวขอถามเรื่องความหวานกับภรรยานิดนึงครับพี่ตู่เพิ่งผ่าน7
ครับ
ปีมาเป็นไงบ้าง
ก็ เราก็ จะต้องแบ่งเวลาไปให้ลูกค่อนข้างเยอะครับแต่ว่าทุกอย่างเราก็ยังเหมือนเดิมยัง happy ยัง happy กันเหมือนเดิม moment ที่เราทำด้วยกันอาจจะ2คนนะอาจจะน้อยลงก็ต้องพยายามคอยเติมให้กัน
ที่บอกว่าน้อยลงนี่คือทำอะไรครับพี่ตู่อย่าง7 ปีที่ผ่านมาวันครบรอบอะฮะเซอร์ไพรส์อะไรอย่างนี้ไหมฮะ
อ๋อครบรอบนี่เหมือนเดิมครบรอบคือต้องหาเวลาครับแต่ว่าเวลาในการฉลองครบรอบของเราอาจจะเปลี่ยนไปจากไปกันแค่2คนเป็น พาลูกไป staycation โรงแรมที่ใกล้ๆที่ที่เราตั้งใจจะไปพาเขาเข้านอนก่อนแล้วค่อยหนีออกมา <laughs> มันจะต้องใช้ความพยายามมากขึ้น
ความรู้สึกมันเปลี่ยนแตกต่างไปจากเดิมมากน้อยไหมครับพี่ตู่พอแบบมีลูกลูกๆไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
มันก็ไม่นะครับหมายถึงว่ามันก็เป็นอีกมุมหนึ่งอะครับเวลาที่เราอยู่กับลูกเราก็จะเป็นมีโรของความเป็นพ่อแม่แต่ว่าถ้าเราอยู่กันเองสองคนเราก็ยังคงเหมือนเดิมเหมือนเป็นแฟนกันเหมือนเดิม